สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมปี สองพันยี่สิบหก เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่ผลฟุตบอลสแปนิชซูเปอร์คัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบชิงชนะเลิศบาร์เซโลนาเอาชนะเรอัลมาดริดไป สามต่อสอง ก็ทำให้บาร์ซ่าคว้าแชมป์ฟุตบอลสแปนิชซูเปอร์คัพในปีนี้ไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล เอฟ เอคัพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่สามดาร์บี้เคาน์ตี้แพ้กับลีดยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อสาม พอร์ตสมัธแพ้กับอาร์เซนอล หนึ่งต่อสี่ ฮัลซิตี้เสมอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ในเวลา ศูนย์ต่อศูนย์ ดวลจุดโทษก็เป็นฮัลซิตี้ที่เอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป สี่ต่อสาม สวอนซีเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในเวลา สองต่อสอง ดวลจุดโทษก็เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่เอาชนะสวอนซีไป หกต่อห้า นอริชซิตี้เอาชนะวอนซอ ห้าต่อหนึ่ง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ สองต่อหนึ่ง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้กับแมนฟิลด์ไป สามต่อสี่และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แพ้กับไบรตันไป หนึ่งต่อสอง นะครับ ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบเก้า ราโยบิกาโนเอาชนะเรอัลมายอร์กา สองต่อหนึ่ง และเลบันเต้ก็เสมอกับเอสปันยอลไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาร์เซโลนามีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน ที่สองเป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน ที่สามเป็นบียาร์เรอัลมีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ที่สี่เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ สามสิบแปด คะแนน และที่ห้าเป็นเอสปันยอลก็มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นบาเลนเซียมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นเลบันเต้มีอยู่ สิบสี่ คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นเรอัลโอเบโดก็มีอยู่ สิบสาม คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไป สิบแปด ประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบ เลเช่แพ้กับปาม่าไป หนึ่งต่อสอง ฟิออเรนติน่าเสมอกับเอซีมิลาน หนึ่งต่อหนึ่ง เวโรนาแพ้กับลาซิโอ ศูนย์ต่อหนึ่ง และอินเตอร์มิลานก็เสมอกับนาโปลีไป สองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน ที่สองเป็นเอซีมิลานมีอยู่ สี่สิบ คะแนน ที่สามเป็นนาโปลีมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ที่สี่เป็นโรม่ามีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน และที่ห้าเป็นยูเวนตุสก็มีอยู่ สามสิบหก คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นฟิออเรนติน่ามีอยู่ สิบสี่ คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นปิซ่ามี สิบสาม คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นเวโรนาก็มี สิบสาม คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสยิงไป สิบ ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบหก โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเอาชนะเอาบวกไป สี่ต่อศูนย์ และบาเยิร์นมิวนิกก็เอาชนะโวกบวกไป แปด ประตูต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ สี่สิบสี่ คะแนน ที่สองเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน ที่สามเป็น อาร์ บี เลปซิกมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ที่สี่เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน และที่ห้าเป็นสตุตการ์ดก็มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นซังเปาลีมีอยู่ สิบสอง คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นไฮเดนไฮม์มีอยู่ สิบสอง คะแนน และที่ สิบแปด เป็นไมน์ศูนย์ห้าก็มีอยู่ เก้า คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งเป็นแฮร์รี่เคนยิงไป ยี่สิบ ประตู ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบแปด ฮีลาวินเสมอกับเฟียนูดสองต่อสอง โกเฮดอีเกิลเสมอกับฟอร์ทูน่าซิตทาร์สองต่อสอง เทลสตาร์แพ้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปสองต่อสาม และสปาร์ตักรอตเตอร์ดัมก็เอาชนะเฮราเคิลไปสองต่อศูนย์ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็น พี เอส วี เอลเฟนมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนน ที่สองเป็นเฟียนูดมีอยู่สามสิบหกคะแนน ที่สามเป็นอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีอยู่สามสิบสามคะแนน และที่สี่เป็นไนเมเกนก็มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเบรดาที่สิบเจ็ดโวเลนดัม และที่สิบแปดเฮราเคิลสามทีมนี้ก็มีอยู่ทีมละสิบสี่คะแนน ส่วนอันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอายาเซอุเอดะยิงไปสิบแปดประตู ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง ดันดี เอฟ ซี แพ้กับฮาร์ตศูนย์ต่อหนึ่ง และอาเบอร์ดีนก็แพ้กับเรนเจอร์ไปศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นฮาร์ตมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนน ที่สองเป็นเรนเจอร์มีอยู่สี่สิบสี่คะแนน ที่สามเป็นเซลติกมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนน และที่สี่เป็นมาเทเวลก็มีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นเซนเมเลนมีสิบแปดคะแนน ที่สิบเอ็ดเป็นคิวมานอกมีอยู่สิบสี่คะแนน และที่สิบสองเป็นลิวิสตันก็มีอยู่สิบคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบหก เมืองทองยูไนเต็ดแพ้กับอยุธยายูไนเต็ดไปศูนย์ต่อหนึ่ง และราชบุรี เอฟ ซี ก็เอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่สี่สิบสี่คะแนน ที่สองเป็นราชบุรี เอฟ ซี มีอยู่สามสิบสองคะแนน ที่สามเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่สามสิบคะแนน ที่สี่เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ที่ห้าเป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนน และที่หกเป็นเชียงรายยูไนเต็ดก็มีอยู่ยี่สิบสองคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็นลำพูนวอริเออร์มีอยู่สิบสองคะแนน ที่สิบห้าเป็นพลังกาญจนบุรี เอฟ ซี มีอยู่สิบเอ็ดคะแนน และที่สิบหกเป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ก็มีอยู่เจ็ดคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบแปด ตราด เอฟ ซี เสมอกับแพร่ยูไนเต็ดไปสองต่อสอง เชียงใหม่ยูไนเต็ดเอาชนะมหาสารคาม เอฟ ซี สองต่อศูนย์ ราศีสไลยูไนเต็ดเอาชนะบางกอก เอฟ ซี สามต่อหนึ่ง และพัทยายูไนเต็ดก็เสมอกับจันทบุรี เอฟ ซี ไปสองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นราศีสไลยูไนเต็ดมีอยู่สี่สิบสี่คะแนน ที่สองเป็นโปลิศเทโร เอฟ ซี มีอยู่สามสิบหกคะแนน ที่สามเป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดมีอยู่สามสิบคะแนน ที่สี่เป็นชัยนาทฮอร์นบิลมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน ที่ห้าเป็นปัตตานี เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนน และที่หกเป็นจันทบุรี เอฟ ซี ก็มีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นบางกอก เอฟ ซี มีอยู่สิบหกคะแนน ที่สิบเจ็ดเป็นนครปฐมยูไนเต็ดมีอยู่สิบห้าคะแนน และที่สิบแปดเป็นตราด เอฟ ซี ก็มีอยู่สิบห้าคะแนน ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มซึ่งก็เป็นนัดที่สอง จีนเอาชนะออสเตรเลียไปหนึ่งต่อศูนย์ และทีมชาติไทยก็เสมอกับอิรักไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม ดี ที่หนึ่งเป็นจีนมีอยู่สี่คะแนน ที่สองเป็นออสเตรเลียมีอยู่สามคะแนน ที่สามเป็นอิรักมีอยู่สองคะแนน และที่สี่เป็นทีมชาติไทยก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลลีกาสองของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบเอ็ด เลกาเนสเอาชนะเรอัลบายาโดลิดไปสามต่อศูนย์ มาลากาเอาชนะเซลตา เอฟ ซี สองต่อหนึ่ง และกรานาดาก็เสมอกับคาสเตยอนไปศูนย์ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นลาซิงซันตาเดมีอยู่สามสิบแปดคะแนน ที่สองเป็นลาสพามาสมีอยู่สามสิบแปดคะแนน ที่สามเป็นอัลเมเรียมีอยู่สามสิบหกคะแนน และที่สี่เป็นคาสเตยอนก็มีอยู่สามสิบห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ยี่สิบเป็นกรานาดามีอยู่ยี่สิบสองคะแนน ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นซาราโกซามีอยู่ยี่สิบคะแนน และที่ยี่สิบสองเป็นมิลานเดสก็มีอยู่สิบเจ็ดคะแนน และผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบเก้า มันตัวเสมอกับปาเลโมหนึ่งต่อหนึ่งและปาโดวาก็เอาชนะโมเดนาไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นโฟซิโนเน่มีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนน ที่สองเป็นเวเนเซียมีอยู่สามสิบแปดคะแนน ที่สามเป็นมอนซามีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนน และที่สี่เป็นปาเลโมก็มีอยู่สามสิบสี่คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นบาลีมีอยู่สิบเจ็ดคะแนน ที่สิบเก้าเป็นมันตัวมีอยู่สิบหกคะแนน และที่ยี่สิบเป็นเปสคาร่าก็มีอยู่สิบสี่คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ